สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Ride With Me ขี่ตามฝันครับ
ครับสำหรับเทปนี้มันเป็น Webisode อันแรก
และยังมีเรื่องราวดีๆสำหรับนักเดินทางอีกมากมายเลยนะคะ
แล้วเทปนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราจะมีการขี่ขบวนนะคะครั้งที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
คือเรารวมตัวกันได้สรุปว่าเป็น300กว่าคันนะ
300 กว่าคัน